สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Channel Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกคนเลย ทั้งผู้รับชมที่คอยเป็นกำลังใจให้ต้นอยู่แล้ว และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้อ่านไพ่ในหัวข้อโอกาส ครับ โอกาสเลยครับ สั้นๆเลย โอกาส มาเช็คพลังงานของคุณครับ ว่าตรงกับเรื่องราวของคุณไหม ห่างหายจากไพ่ tarot ไปหลาย อี พี อยู่เหมือนกันนะครับอืม ตัวตนของคุณในตอนนี้เลยนะครับ เพิ่งมีการได้รับความสำเร็จ มีการทำบางสิ่งได้ถึงเป้าที่ต้องการ สถานการณ์ที่เข้ามากระทบคุณในตอนนี้ ตอนนี้ ทุกๆเรื่องเลยนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องด่วน ด่วนจีเลยนะครับ ทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือคิดจะทำ หรือสิ่งที่ติดพันคุณอยู่นะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบหรือเรื่องอื่นๆ ด่วนนะครับ ด่วนเลย สิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ในใจคุณเลยนะ ตอนเนี้ย เหมือนเสียงหัวใจของคุณน่ะ เสียงข้างในของคุณนะครับ สิ่งที่คุณคิดอยู่น่ะ มันคิดไตร่ตรองเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นช่วงที่กำลังคิดไตร่ตรองนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ว่าทั้งหมดนี้เป็นยังไง แล้วจะเอายังไงดีนะครับ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด สิ่งที่เพิ่งได้เรียนรู้มากำลังอยู่ในช่วงที่เอามาประกอบกัน เอามาตกผลึกนะครับโอ้ คนรอบข้าง ครอบครัว คู่ครอง สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะ พวกเขามีความมั่งคั่งสุดๆเลยนะครับ คนรอบข้างคุณ ครอบครัวคุณ คู่ครองของคุณ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะครับ ช่วงนี้พวกเขามั่งคั่ง ช่วงนี้พวกเขาแฮปปี้นะครับสำหรับบางคนครอบครัวรวย คู่ครองรวย หรือเพื่อนๆของคุณเป็นกลุ่มคนรวย ขนาดนั้นเลยนะครับ เป็นกลุ่มคนที่สำเร็จพอตัวนะครับ สำเร็จพอตัวในในด้านทรัพย์สินนะครับ ที่ผ่านมาตัวคุณเองเนี่ย มีเพียบพร้อมทุกๆอย่างเลยนะครับ เพียบพร้อมทุกอย่างจริงๆ ไม่ ไม่ขาดไม่เขินอะไรเลยนะครับเพียบพร้อมทุกๆอย่างมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะครับ คุณไม่ได้รู้สึกขาดอะไรเลยนะครับมีมีพร้อมทุกอย่างทั้งเรื่อง ทรัพย์สินทั้งเรื่องความสุขทั้งเรื่อง การงาน คุณสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับคุณรู้สึกเต็มอิ่มนะไม่ได้ขาดเขินอะไรเลยนะครับเพียบพร้อมนะครับพูดได้ว่าเพียบพร้อมเลย นะนี่คือตัวตนของคุณนะครับ ตัวตนของคุณทั้งหมดเลยนะครับ อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบแล้วกัน อีกหนึ่งใบเอาให้ชัดๆไปเลย นะครับ อืม เนี่ย แล้วก็ มันมีอะไรให้พวกคุณเฉลิมฉลองกันใช่ไหมเนี่ย เพิ่งมีการปาร์ตี้มีการสังสรรค์มีการฉลองความสำเร็จด้วยกันเลยใช่ไหมครับ เนี่ยคือตัวตนของคุณคือคุณเพิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ สำเร็จได้ตามเป้าใช่ไหม แล้วเนี่ย ไพ่ของคุณเนี่ย ตำแหน่ง ตำแหน่งเนี้ย ไพ่ของคุณเนี่ยใบที่หกเนี่ยที่คุณได้นี่ก็เป็นการเฉลิมฉลองนะครับเพิ่งเพิ่งมีการ ทำ บางสิ่งบางอย่างสำเร็จแล้วมีการเฉลิมฉลองร่วมมือกันหรือเปล่านะครับ ไพ่ใบที่หกไพ่ใบนี้ ก็คือ ผู้ใหญ่ เจ้านาย ญาติผู้ใหญ่ ก็คือคนที่โตกว่าที่มี อิทธิพลต่อใจของคุณ พวกคุณเพิ่งได้เฉลิมฉลองร่วมกันนะครับ เพิ่งมีการเฉลิมฉลองร่วมกันกับ ผู้ใหญ่ หรือคนที่โตกว่าคุณที่พวกเขานะ่ะมี อิทธิพลต่อใจคุณ เป็นได้หมดเลยนะทั้งเจ้านายทั้งญาติผู้ใหญ่นะครับ เพิ่งมีการเฉลิมฉลองกันมา มีการร่วมมือกันมีการสนับสนุนกันนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองข่าวดีร่วมกันหรือเปล่านะครับ นี่คือพลังงานของคุณไหม ถ้าใช่ไปดูกันต่อนะครับ <coughs> โอกาส สั้นๆเลยนะครับ โอกาส มาแล้ว ไพ่ใบที่เจ็ด ตำแหน่งอุปสรรคของคุณ จะบอกอะไรให้นะครับ ว่า ไพ่ใบนี้ ลงมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค แสดงว่า ยัง ยังมีเรื่องให้ฉุกคิดอยู่อย่างหนึ่งคือ วันนี้ คุณสำเร็จได้ คุณมาเฉลิมฉลอง คุณมาสำเร็จได้จนถึงตอนเนี้ย มีใคร เขา support คุณบ้าง มีใครเขาช่วยคุณบ้าง แล้ว ทีนี้ อย่าลืม แชร์ความสุข แชร์ความสำเร็จนี้เดินไปขอบคุณเขาก็ได้ ถ้า จะให้ดีมีของติดไม้ติดมือไป พี่ครับผมเอา นี่มาฝาก ผมเพิ่งไปนั่นไปนี่มา ผมเอานี่มาฝาก พี่ครับผมเพิ่งไปทำบุญมา ผมเอาของที่ระลึกจากวัดมาฝาก พอยต์ของ การเอาไปฝากเนี่ย มันไม่ใช่การซื้อของไปฝากกันหรอก มันแสดงถึงการขอบคุณว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่สำเร็จน่ะ เขาได้ช่วยเหลือคุณ ตอนนี้คุณสำเร็จแล้ว คุณก็นึกถึงเขา มันบ่งบอก สิ่งนี้ แล้วคนที่รับ เขาก็จะรู้สึกว่า เออ คนคนนี้พอขาขึ้นแล้วก็ยังไม่ลืมกันเนาะ ไม่เสียแรงที่ช่วยกัน นะครับ นี่ จุดนี้อย่าลืมนะครับ จุดนี้อย่าลืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมือขึ้นสุดๆนะ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยคุณ คุณขึ้นสุดๆเลยเนี่ย <coughs> ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือใครนะครับ ถ้าคุณมีโอกาส ได้ช่วยเหลือใคร ให้ คุณให้การช่วยเหลือนะครับ ให้คุณนึกถึงตอนที่คุณกำลัง ก่อร่างสร้างความสำเร็จ ที่ผ่านมาของคุณน่ะ ก่อนที่คุณจะเดินมาอยู่จุดเนี้ย จุดที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนได้เฉลิมฉลองเนี่ย ที่ผ่านมาน่ะ มีใคร support คุณบ้าง คุณได้รับการช่วยเหลือแบบไหนบ้าง ให้คุณนึกถึงนะครับ ขออย่าลืม ขอให้คุณอย่าลืม ให้คุณ นึกถึง นึกย้อนไปว่า เนี่ย คุณมาได้ยังไง มีใครช่วยเหลือแบบไหนคุณบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง คุณได้เจอ ใครสักคน ที่ควรได้รับการช่วยเหลือ ให้คุณช่วยเหลือนะครับ ให้คุณลองช่วยเหลือแบ่งปัน ดูนะ มันอาจจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องงาน อาจจะเป็นการเข้าไปถามว่า น้อง งานงานเนี้ยน้องติดขัดอะไร พี่พอจะช่วยได้ไหม พี่คิดว่าพี่น่าจะช่วยได้ พี่ครับ ตรงนี้พี่ติดอะไรเหรอ ผมพอจะช่วยได้ไหม เดินเข้าไปเลยนะครับ <coughs> เข้าไปช่วยกันเลย ให้นึกถึง เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเนี่ยเขาจะตอบแทนอะไรเราหรอก แต่ให้เรานึกถึงว่าเนี่ย การที่เราช่วยเขาในวันเนี้ย มันก็เป็นภาพย้อนนั่นแหละ เราได้รับการช่วยเหลือจากคนคนหนึ่งมาทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ มาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่เรามีความสามารถมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างพอที่จะช่วยเหลือใครได้บ้างเนี่ย เราก็หยิบยื่นนะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนที่เคยช่วยเหลือเราก็ได้ อาจจะเป็นการช่วยเหลือคนใหม่ อย่างเช่นเพื่อนที่ทำงานเข้ามาใหม่อย่างเงี้ย ช่วยเลยนะครับ ตอนคุณมา ตอนคุณมาใหม่ๆ พี่คนเก่าเขาช่วยคุณยังไง ตอนนี้คุณสำเร็จแล้ว เขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมให้คุณตอบแทนเขาแล้ว แต่ว่าคนที่มาใหม่ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขายังไม่ เขา เขายังขาดอะไรอยู่ เขายังขาดเหลืออะไรอยู่ คุณพอจะหยิบจะจับช่วยได้ไหม เขา คุณก็ลองสังเกตดูว่าคุณพอจะช่วยเหลืออะไรเขาได้ไหม คุณก็ช่วยเหลือไป support ไปนะครับ ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนหรอก มอบส่งต่อสิ่งดีๆที่คุณเคยได้รับมานะครับ คุณเคยได้รับอะไรมา คุณก็อย่าลืมแชร์สิ่งดีๆเหล่านั้นกลับไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสได้บริจาคเนาะ ใครที่มีโอกาสได้บริจาคทาน ได้ให้ทาน ได้ช่วยเหลือคนยากไร้ ได้ช่วยเหลือคนพิการ ได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้านะ ก็ถ้าคุณมีโอกาสให้คุณทำเลยนะครับ ไม่ต้องหวังผลตอบแทนหรอก คุณทำไปเลย คุณทำด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันอยากจะให้เพื่อละความตระหนี่ถี่เหนียวของฉัน ฉันอยากจะช่วย เพราะว่าฉันอยากจะช่วยจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อคุณได้ลงมือช่วยไปแล้ว โดยที่คุณไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมาในการช่วยเหลือครั้งนี้ แต่ผลของการช่วยเหลือของคุณน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็น แล้วคุณจะรู้สึกได้เฉพาะตัวคุณเองเท่านั้น ตัวคุณเองที่เป็นผู้ให้ คุณจะได้รับรู้ว่า เออ สิ่งที่ฉันทำดีช่วยเหลือคนไปเนี่ยมันไม่ได้เสียเปล่า นะครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้เองนะครับว่าความรู้สึก ตอนที่ช่วย ผลบุญตอนที่ได้ช่วยเหลือคนยากไร้คนที่ กำลังลำบากเนี่ย เมื่อได้ช่วยโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน การที่เราตั้งใจช่วยเขาจริงๆเนี่ย เมื่อคุณช่วยเขาสำเร็จแล้วเนี่ย คุณจะ ได้อะไร คุณจะรู้สึกยังไง มันจะไม่ได้ได้ในทรัพย์สินหรืออะไรต้นไม่สามารถบอกคุณได้หรอก แต่คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเอง เดี๋ยวคุณจะเหลือเชื่อนะครับ มันชื่นใจมากๆนะครับ บอกเลยว่าชื่นใจมากๆ เมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับ ให้ช่วยไปเลย ถ้ามีโอกาสได้ช่วยใคร ได้บริจาคทาน ได้ ทำบุญหรืออะไร ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสได้แบ่งปัน ได้ช่วยเหลือ ทำเลย ทำโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนนี่แหละ ทำไปเลยนะครับ มา มาต่อกัน โอกาส ย้ำหัวข้อคลิปอีกทีหนึ่งว่าโอกาส สั้นๆเลยนะครับ โอกาส ปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบคุณตอนนี้ และสิ่งที่ คนข้างนอกเขามองมาที่คุณ ปัจจัยภายนอก ที่ ส่งผลต่อคุณตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทำงานหนักนะครับ ดูยุ่งๆนะ สำเร็จก็จริง ได้เฉลิมฉลองก็จริง แต่ยังยุ่งอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นผลที่มาจากว่าคุณทำงานได้ลุล่วงได้สำเร็จใช่ไหม ได้ตามเป้าใช่ไหม แต่ เอาจริงๆอ่ะ มันได้ตามเป้ามันสำเร็จก็จริง แต่ว่าหน้าที่ของคุณที่คุณยังต้องแบกรับอยู่ งานที่คุณยังต้องทำอยู่ มันยังหนักอยู่เลยนะครับ มันไม่ได้คลี่คลาย แต่ว่า หนักที่ว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณทำไม่ได้นะ ความสามารถคุณมากพอนะครับ คุณไหวนะครับ แต่หมายถึงว่ามันยังหนักอยู่นะนะครับ แล้วก็ สิ่งที่คนภายนอกเขามองมาที่คุณ เขามองว่าคุณเนี่ยขยันขันแข็ง แล้วก็ โอ้ ทำงานหนักมากเลยนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ขยันขันแข็งสุดๆเลยนะ นี่คือสิ่งที่ คนภายนอกเขามองมาที่คุณนะครับ ปัจจัยภายนอก ที่ส่งผลต่อคุณก็ยังเป็นช่วงที่ยังต้องทำงานหนักอยู่นะครับ แต่ว่า มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ไหวนะ งานหนักแต่คุณไหวนะ เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ ย้ำหัวข้อกันอีกที หัวข้อโอกาส คุณกังวลว่าคุณจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาอยู่ทุกๆเรื่องได้ไหม นี่ ภาระที่หนักอึ้งใช่ไหมครับ สำเร็จขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะคุณสำเร็จมาแล้วเนาะแต่งานก็ยังต้องทำต่อไปใช่ไหมแต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณกังวลคือเออฉันเคยสำเร็จมาแล้ว เหตุการณ์ต่อไปในอนาคตเนี่ยฉันจะเอาอยู่ไหม ยิ่งสำเร็จความรับผิดชอบก็ยิ่งสูง แล้วคุณจะเอาอยู่ไหมคุณกังวลเรื่องนี้นะครับว่าคุณจะเอาอยู่กับทุกๆเรื่องไหมนะ ย้ำหัวข้ออีกทีโอกาส โอกาสจริงๆ อือเอาอยู่นะครับเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ครับ ได้โอกาสจริงๆวางแผนให้ดีนะครับ วางแผนให้ดีเลยนะครับ รุ่งแน่ๆนะครับรุ่งแน่นอนเอาอยู่แน่นอน นะครับ โอกาส หัวข้อ ก็คือโอกาสสั้นๆใช่ไหมแล้วโอกาสเรื่องอะไรเนี่ยโอกาสทางการเงินเลยนะครับ โอกาสทางการเงินเลยนะครับ ให้คุณ วางแผนดีๆนะครับ ให้คุณวางแผนดีๆอ่าคุณมีความทะเยอทะยานที่จะ ก้าวหน้าอยู่แล้วแหละคุณมีความทะเยอทะยานที่จะก้าวหน้าที่จะสำเร็จที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น อยู่แล้วนะ แล้วโอกาสที่คุณจะได้รับก็เป็นโอกาสทางด้านการเงิน เป็นของขวัญ ดีๆสำหรับคุณเลยนะครับ บางคนจะได้รับของขวัญนะที่เป็นทรัพย์สินนะครับ บางคนเป็นโอกาสทางด้านการเงินนะครับโอกาสทางด้านการเงินของคุณมาถึงแล้วนะครับ วางแผนให้ดี วางแผนเกี่ยวกับเรื่อง นี้ให้ดีนะครับ เรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินเรื่องความเจริญรุ่งเรืองเรื่องความมั่งคั่งเนาะจะเป็นโอกาสเกี่ยวกับเรื่อง ความมั่งคั่ง มากกว่านี้นะครับ คือตัวคุณเองเนี่ยสำเร็จอยู่แล้วเนาะเพิ่งผ่านการสำเร็จมาแล้วก็เนี่ยไม่ได้ขาดเขินอะไรอยู่แล้วแต่โอกาสที่คุณจะได้รับนะครับตามหัวข้อเลยก็คือเนี่ยครั้งนี้จะเป็นโอกาสทางด้านการเงินนะครับ เป็นโอกาสทางด้านการเงิน เป็นโอกาสเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน นะ เรื่องความมั่งคั่งนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ ส่งท้าย ด้วยคำอวยพรดีกว่า นะ คำแนะนำคำอวยพรดีกว่าส่งท้ายด้วยคำแนะนำส่งท้ายด้วยคำอวยพรดีกว่า ตอนนี้มีโอกาส เรื่องทรัพย์สินเรื่องความมั่งคั่งมาถึงคุณแล้ว ขอคำแนะนำขอคำอวยพรอย่างไหนก็ได้ คำแนะนำก็ได้คำอวยพรก็ได้ขอให้เจ้าของคลิปนี้หน่อยนะครับ อันไหนก็ได้ คำแนะนำหรือคำอวยพรก็ได้ขอให้เจ้าของคลิปนี้หน่อย โอกาสทางด้านทรัพย์สินมาถึงเขาแล้ว โห ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ <laughs> อ้าว ยังไงเนี่ยตกลงเป็นคำแนะนำคำอวยพรหรือคำยืนยันครับนี่คือ จะบอกว่า มันจะเป็นการสะสมความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นการสะสมความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆนะมันจะไม่ใช่การแบบมาตุ้มเดียวนะครับ จะไม่ใช่การมาแบบตุ้มเดียวนะไอโอไอโอกาสทางความมั่งคั่งของคุณนะโอกาสด้านการเงินโอกาสด้านความมั่งคั่งของคุณจะไม่ได้มาตุ้มเดียวนะครับ จะเป็นการ ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับไหลเข้ามาเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ไหลเข้ามาทีละน้อยนะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจัดการให้ดีนะครับคุณจะไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะขาดแคลนไม่ใช่ ต้องพูดคำว่าขาดแคลน มันจะไม่ขาดแคลนอะไรเลยคุณจะมีพร้อม เพียบพร้อมเลยนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย คนรอบข้างคู่ครองครอบครัวของคุณเขามีแต่คนรวยๆเขามีแต่คนประสบความสำเร็จเขามีแต่ความมั่งคั่งใช่ไหม คุณก็จะไม่ต่างกันนะครับ คุณก็ไม่ต่างกันนะครับคุณก็ มีเลยแหละคุณก็มีไม่ต่างกัน ไม่ต้องห่วง คุณมีได้เหมือนเขานะครับแต่ว่า ให้วางแผนดีๆก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับให้วางแผนเตรียมรับดีๆเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆจะไม่ได้รู้สึกขาดจะมีเข้ามาเรื่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอาเอาวางไว้ไหนดีคำแนะนำเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน มีอีกไหมครับ คำแนะนำคำอวยพร สำหรับเจ้าของคลิปนี้ โอกาส ด้านความมั่งคั่งโอกาสด้านความ ด้านการเงินของเขามาถึงแล้ว ให้มองมุมกว้างให้ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวให้จดจ่อให้ตั้งใจ เมื่อเวลาที่ต้องตัดสินใจมาถึงมองภาพกว้างก่อนว่า เรื่องนี้มันเป็นมายังไงมันควรตัดสินใจยังไง เรากล้าตัดสินใจนะครับ อย่าพลาดโอกาสมองให้เห็นโอกาส มองดีๆมองให้เห็นโอกาส เมื่อมีโอกาสเข้ามาให้รีบคว้านะครับให้คว้าไว้นะครับ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา อย่าพลาดนะ ให้คว้าไว้นะครับ งานหนัก ก็จริงรู้ว่างานหนักรู้ว่างานเยอะ แต่อย่ามัวแต่เซ็งจนพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับ อ่ะนี่คือทั้งหมดของคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆเลยโอกาสเนาะ สรุปแล้ว เป็นโอกาสเกี่ยวกับความมั่งคั่งโอกาสทางด้านการเงินนะครับ แล้วนี่ก็คือคำอวยพรของคุณคำแนะนำของคุณ นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ